โอ้โหเมื่อคืนนี้ก็เชือดสิงห์บลูไป 2-1 สำหรับปีศาจแดงนะครับโอ้โหหลังเกมเอริกเทนฮากชี้ว่าแมนยูสมควรเฮและมั่นใจว่ามุ่งหน้ามาถูกทางแล้วนะครับ เอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูครับให้ความเห็นว่าทีมสมควรเก็บชัยชนะเหนือเชลซีเพราะมั่นใจว่ากำลังพาทีมเนี่ยเดินมาถูกทางแล้วเราต้องบอกว่าแมนยูครับแก้ตัวกลับมาชนะอีกครั้งหลังเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเชือดเชลซี 2-1 จากการเหมายิงของสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังเกมเอริกเทนฮากก็บอกว่า ผมสามารถบ่นได้เสมอแต่เราพอใจกับผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นเราสมควรได้รับชัยชนะเราต้องการส่งข้อความถึงแฟนบอลและนี่ยังเป็นสไตล์การเล่นของเราอีกด้วยในช่วง 30 นาทีแรกเราทำได้แบบไร้ที่ติในสนามเลยสกอตต์แม็กโทมิเน่ทำได้ยอดเยี่ยมนะเขามีบทบาทสำคัญในการเล่นเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเขาแล้วก็อันโตนี่ร่วมกันหยุดเชลซีและในการครองบอลของเขาก็มีพละกำลังสุดๆเขายิงได้2ประตูและน่าจะยิงได้มากกว่านี้เราเสียประตูแบบไม่จำเป็นเราอยู่เล่นกันไปเรามีงานต้องทำเรากำลังมุ่งหน้าไปในเส้นทางที่ถูกต้องทีมนี้จะทำได้ดีและโปรเจกต์นี้ก็จะดีเหมือนกัน ส่วนในประเด็นข่าวลือก่อนเกมที่นักเตะหลายคนในทีมแมนยูไม่เชื่อมั่นในตัวของเทนฮากซึ่งเทนฮากบอกว่า ผมไม่สนใจเกี่ยวกับเสียงร่ำลือเหล่านั้นพวกนักเตะคุ้นเคยกันดีมันก็เหมือนที่อาแจกแหละต่างแค่เพียงเป็นประเทศเล็กกว่าแล้วก็คนน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนเนี้ย แมนยูกำลังเดินมาถูกทางแล้วนะครับถือว่าสมควรได้เฮ มีชัยชนะเหนือเชลซีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับโอ้โหปีศาจแดงก็กลับมาได้ครับใจชื้นกันหน่อยนะทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับฟอร์มของปีศาจแดงแมนยูเมื่อค่ำคืนนี้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม